ใครที่เชียร์ช่างเดชอยุธยาขอเสียงหน่อยครับ ใครที่เชียร์ช่างเต้บ้านสวนขอเสียงหน่อยครับ มีเหมือนกัน เอาเด้สูสีกันเว้ย เอาละฮะดูเนื้อดูตัวกันแล้ว สตาร์ทเครื่องครับ รอก่อน เต้บ้านสวนมาสตาร์ทเครื่องได้เลยครับเอาละฮะเด็กหนุ่มจากจันทบุรีครับ นี่แหละฮะทำเอง ขี่เองด้วยหลังๆครับนี่แหละฮะสมัยก่อนนี่โอ้โหเจอกันพัทยาชลบุรีนี่ ไอ้หนุ่มร้อยแรงม้าครับเจอกับเดชอยุธยา สมศักดิ์สมศรีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณท่านสสเต๋าสุประชัยครับราชสีห์เมืองปทุม เอาแล้วครับ
ดำอนันตชัย ชื่อรถเขาดำอนันตชัย
เตะบานสวนครับมาในซุปเปอร์แบล็กดำอนันตชัยจันทบุรี เจอกับเดชอยุธยานวินบางบาน จะถึง 50,000 คนหรือไม่ครับในการ live streaming ของเราในขณะนี้ครับ โอ้โหนี่แค่รอบแรกครับท่านผู้ชมครับ RunDrag ครับ ฝากไว้ในอ้อมใจทุกท่านด้วย นะฮะเอาละฮะ FC เม้นกันเข้ามาเพียบเลยอ่านไม่ทันแล้วนะฮะทั้งบ้านสวนทั้งยุทธยาครับ 50,000 กว่าแล้วตอนนี้ครับขอบคุณกันด้วยฮะ 50,000 กว่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ใน live streaming ครับกับการแข่งขัน RunDrag ครับโดยเฉพาะคู่นี้ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยทางบ้านตอนนี้ผมอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับอ่านไม่ทันแล้วจริงๆครับ นะ FC ใครก็เชียร์กันมาได้เลยฮะ แท็กเอครับในนามของช่างเดชอยุธยาศรีรามเทพนคร นวินบางบาน เจอกับแท็กบีครับดำอนันตชัย เต้บ้านสวนเอ็มเอกชาติสั่งลุย จันทบุรีครับ เอาละฮะ คู่นี้สุดจัดครับขอบพระคุณครับท่านสสสุประชัยนพขำราชสีห์เมืองปทุมครับ RunDrag ครับครั้งนี้ โอ้คอมเมนต์เดือดมากครับ 52,000 แล้วฮะ 52,000 คนครับคู่นี้ครับ สมศักดิ์สมศรีครับ แข่งกันที่บุรีรัมย์สะเทือนไปทั่วประเทศจนถึงประเทศเพื่อนบ้านคิดเอาแล้วกันโอ้โห มันละเว้ยมันละวาแบบนี้ครับ พร้อมแล้ว ยุทธยากับจันทบุรี ออกตัวยกล้อครับแล้วก็ โอ้โหไม่น่ามีปัญหาครับแบบนี้ครับสำหรับเดชยุทธยาครับได้เปรียบออกตัวนำไปเลยฮะแม่น่าเสียดายครับ โอ้เต้บ้านสวนออกตัวยกล้อแต่ว่าก็ยังพยายามที่จะลุยต่อไปครับให้กำลังใจครับน้องชายเต้บ้านสวนครับไม่เป็นไรยังไม่จบครับยังไม่หมดยังไม่หยุดเดินกันต่อไปครับไม่มีปัญหาแบบนี้ครับสู้กันต่อเวลายังไม่เข้าครับยังไม่ตัดครับอะไรเกิดขึ้นได้ยุทธยากับบ้านสวนเป็นเดชยุทธยาครับเข้าเส้นชัยครับมา โอ้น่าเสียดายกับน้องชายผมไม่เป็นไรครับ กีฬามีแพ้มีชนะครับมาวันนี้
คนดู 54,000 ครับ 54,000
การแข่งขันครับไม่